<laughs> ผิดมุม เนี่ยไข่เจียวปูอัดปูอัดที่เหลือจากเมื่อคืนที่กินหมูกระทะกัน ไข่เมื่อกี้ไปซื้อมา ทำง่ายๆใส่ไข่ปูอัดเดี๋ยวราดข้าวกิน นี่เหลือจะกินหมูกระทะเมื่อคืนนี่วุ้นเส้นสดนี่ลูกที่ไส้กรอกเมื่อกี้ทำนั้นเป็นไงใส่อันนั้นไปให้น้ำโมกินไวๆเติมน้ำหล่อลื่นอ่ะ ทำกับข้าวต้องเติมหน่อย นี่ยังไม่ได้กินนะตื่นมาหน้าแบบดักตำมากแบบโดนแดดมากดำ ถอนหรือฝัง มากับเสียงกระทะเรียกเราละสัก3ใบแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเก็บให้แม่ไว้ก่อนจะกลับก็จะได้มีไข่ไว้ ไวๆสำเร็จเดี๋ยวสั่งข้าวมาให้เขาแล้วที่บ้านสั่งมาให้15 โล นะ ใส่แค่นี้พอแล้ว กี้ใส่รสดีไปนิดนึงแล้วก็ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงไข่3ใบอ่ะไป เดี๋ยวคดข้าวมาเลยกินร้อนๆ ไข่เจียว จะอร่อยก็ต้อง ร้อนๆแล้วก็ใช้น้ำมันหมูนะ น้ำมันร้อนเนี่ย ไข่เจียวปูอัด ง่ายๆจริงใส่แค่ซีอิ๊วก็ได้แล้วแต่ กระทะร้อนแล้ว เปิดแฟลชเปิดแฟลชหน่อย ชิมหน่อยได้ไหมอะไร จ่อย ไข่เจียวเตาถ่าน โอเคไม่ต้องร้อนมาก วิธีการทอดไข่เจียวของต่อนะ อันนี้เป็นความลับเลยนะอย่าไปบอกใครนะ ทำแบบนี้ป้าสอนให้ทอดไข่เจียวให้เป็นรูปดอกกุหลาบนะ จะสุกทั่วถึงด้วย นี่ครับทำนี้ปึ๊บ แซะขึ้นมาแต่ไฟไม่ค่อยร้อนมากว่ะ ได้มันเมื่อกี้แบบ มัวแต่เอานั้นไปเสิร์ฟให้โบอยู่ ไม่เป็นไร เขาทอดไปเขาบอกว่าทอดไข่แบบไฟไม่ต้องร้อนมากมันจะแบบ ไม่อมน้ำมันมากน้ำมันก็เดี๋ยวดูนะว่าน้ำมันจะเหลือเยอะไหมค่อยๆแซะไปนี่ครับเราก็แซะจากข้างล่างให้เป็นรูปดอกกุหลาบแซะขึ้นมาอย่างงี้จริงๆถ้าไฟร้อนมันจะขึ้นฟึบเป็นอย่างนี้เลยนะ แซะขึ้นมาอย่างงี้ อ่ะดีเราจะได้มีเวลาไปคดข้าวนะ มาคดข้าวร้อนๆดีกว่า นี่น้ำมันหมูไม่เป็นไรน้ำมันแบบ น้ำมันเป็นไขมันดีครับ เฮ้ยตรงนี้เขาเต้นอะไรกันอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้โหเต้นเพลงยักษ์นี่เอง พลิกมาจับไข่ก่อนเมื่อกี้ <laughs> ไปถ่ายน้ำโมมา ถ้าอยากให้ไฟร้อนหน่อยก็ โอ้โห เป่าไฟ ไม่ที่เวลาเขาทำผักเขาจะมีที่พักแบบนี้ เป่า แต่ก็ระวังลงไป ไข่หรอก เมื่อกี้มัวแต่ไปกินไวๆกับโบไงเอาไม่เป็นไร มาตักข้าวมา มันก็ร้อนนะเว้ยเนี่ยไม่ใช่ไม่ร้อนนะเนี่ย อุ๊ย เวลาทอดไข่เตาถ่านแล้วมือก็จะดำเนี่ยเดี๋ยวก็ไปล้างเอา ไปคนข้าวดีกว่า อ่ะพริกไข่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ไข่นี่ไข่นี่อึ๊บ อุ้ยทำไมมัน ไม่ฟูเลยวะ แย่ละ ไข่เจียวเตาถ่านสำเร็จไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ร้อนเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยยูไม่ร้อนเลย โอ้ร้อนนะเนี่ย โดนไปแผลๆมันเตามันไม่ดีแล้วลิ้นมันตาแตก เนี่ยกินไข่เจียวชุ่มน้ำมันนะกูจะทำไข่เจียวฟูๆให้หน่อย ไม่เป็นไร ดีแล้วลูกกับเมียอิ่มแล้วนะ เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้นโหดีขึ้นโห นี่ <laughs> ไม่เน้นสวยไม่เน้นอร่อยเว้ย ตักข้าวกันดีกว่า เนี่ยไฟเริ่มมาเห็นไหมเขาต้องเขี่ยๆถ่านหน่อย ต้องเข้าใจถ่านหน่อย อุ้ยกินแบบเบาๆบางๆบ้านก็ไฟดับ หม้อข้าวใบเก่าเดี๋ยวส่งหม้อมาให้แม่หน่อยนี่หม้อแบบ โอ้โหโบราณโบราณ กินข้าวที่บ้านอร่อยที่สุดนะ ไม่ได้อยู่บ้านนานมีอะไรก็ชำรุดไปเยอะเลยแม่เขาแก่แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรดูอย่างซิงค์น้ำเลย ก๊อกเนี่ยเดี๋ยวว่ามารอบหน้าเรามาเปลี่ยนแล้วก็ในห้องน้ำก็ข้างบนชั้นบนก็เสียอีก เราต้องกลับมาบ้านเราแบบปวกกินอีกชีวิต เศร้ามากเดี๋ยวพาไปดูไหม ระหว่างรอ เศร้ามากเลยห้องเราหายไปเลยหายไปแถบหนึ่งอะแม่บอกจะรื้อห้องเราแล้วจะอยู่มาตั้งแต่สมัย เรียนปวช.ตับกินกระโบนะ แล้วข้าวไปเก่าอร่อยเสมอ กลับบ้านนะปีใหม่ ไม่เป็นไร แม่เขาสร้างแล้วเราก็เป็นคนซ่อมแทน อะไรมันเสียเราก็ต้องเป็นลูกก็ต้องซ่อม นี่เนี่ยน้ำมันเหลือเท่าเดิมเลยดูดิ เห็นปะทอดไข่แบบไม่ต้องนี้ก็ดี จะพาไปดูห้องข้างบน นี่ก็น่ากินนะ เชฟต่อนี่แล้วน้ำมันหมูนะคลุกกับข้าวนะ ใส่พริกป่นหน่อยนึงนะโห แจ๋วอะพริกป่นน้ำปลานิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองไปให้น้ำโมกินก่อนกินบ้างไม่กินเดี๋ยวเราพริกป่นใส่ เดี๋ยว สนุกนะแค่เวลาการ ก่อไฟกว่าจะได้กิน <laughs> กว่าจะมาทอดมีกลิ่นหอมของเตาอีก เมื่อก่อนน่ะ ถ้าก่อไฟไม่เป็นก็แม่ก็จะทิ้งพวกเนี่ยดูดิต้นข่าอะไรเงี้ยรอบบ้านเลยหมดเลย อยากกินอะไรก็ทำเอาเองใบกะเพราไปเด็ดพริกไปเด็ด กระเทียมซื้อเอากระเทียมปลูกไม่ได้แล้วก็ตำทำกะเพราเขาจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ได้กินนะเข้าใจไหม คือเหมือนเป็นการสอนลูกเนี่ยเขาต้องมีเตาพักแบบนี้ เล่มใหญ่เป็นการสอนลูกแบบไกลๆอ่ะ ถ้าไม่ทำกินก็อดตายอะไรเงี้ย สอนให้เรารู้จักทำอะไรกินเองเนาะ เฮ้ยไส้กรอกทำไมอยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> ว่าจะทอดไส้กรอกไฟยังมีอยู่นี่หว่า โบกิน มีอยู่นะแต่ว่า ทอดอันนึงก่อนนะเสียดายไฟ หัดให้เราทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาไม่ทำอะไรกินกันเองแล้วเข้าใจปะเขาซื้อสั่งเอาอย่างเดียว แล้วมีสะดวกซื้อสะดวกสั่งเงี้ยกลับมาบ้านเนี่ยวันนี้ก็ กินอยู่บ้านนี่แหละดีแล้วไม่ต้องไปไหน กินตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หมดเลย ถ้ากินอยู่คนเดียวก็กินได้อีกพรุ่งนี้อีกวันนึงกินเบาๆนานๆกินทีเทศกาล กินก็ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ขับไปไหน ก็ ไปเดี๋ยวลองไปให้โบชิมแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องข้างบนเราเดี๋ยวต้องซ่อมเดี๋ยวเราต้องซ่อมแม่บอกว่าให้ปีนขึ้นไปดูว่ามีปลวกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โซดาขวดหนึ่งกินได้2แก้ว2แก้ว เช็ดโอ้นี่เมื่อเช้าแม่ผัดไก่ไหมเหรอโบกินผัดไก่แม่แล้วเหรอเมื่อเช้าอ่ะอร่อยไหม เดี๋ยวค่อยมาชิม อันนี้ให้โบชิมก่อน ไป ไอสลัดเข้มไปอ่ะ ว้ายหก แม่รู้แม่ด่าตาย ไม่ใช่อะไรนะทำน้ำหกใส่โต๊ะเขาเนี่ยโต๊ะรักเขา โต๊ะรักนะโต๊ะรักนี่อยู่มาตั้งแต่สมัยเราโอ้โหตั้งแต่ซื้อมาตอนที่ปลูกบ้านหลังนี้แต่แรก20 กว่าปีแล้ว20 ปี20 กว่าปีแล้วบ้านเนี้ยเกือบ30 ปีแล้ว มาชิม พาไปชมบ้านทั้งหมด ไข่เจี๊ยบปูอัดมาแล้วโหนี่เขากำลัง แบบ กำลังโอ้กินกันหมดหม้อแล้วสองคนแม่ลูก ให้ชิมเฉยๆดูหน้าเนี่ยเป็นไรเนี่ยบาดเจ็บบอกแล้วเนี่ยเขาก่อนเดินทางเขาไป test เขาไป test เบรกมาไง test ยาง test ยาง น้องโบใส่แว่น เด็กสกอยเก่านี่ไม่ใช่พูดเล่น จะเป็นสกอยได้ไงวะนี่ ไข่เจียว นี่ดูดิ ปูอัดแบบแน่นๆน่ะ เอาป่ะหนู เอาป่ะ เอาป่ะเนี่ยปลาทอดอร่อยนะ อร่อยที่สุดในตะพานหินแล้ว <laughs> เพราะไม่มีใครทำเอา ให้โบชิมเดี๋ยวต้องปอชิมกัน ขออนุญาตรับประทานอาหารนี้นี่ดูดิ texture ทุกเจ้นี่ เนี่ยนั่งกินตรงนี้ก็ได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาด้วย ขออนุญาตรับประทานอาหารไปนี่ครับ น้ำมันยังเหลือเท่าเดิมเนี่ยใส่ทอดไฟไม่ค่อยแรงมากแบบทอดแบบ น้ำมันก็อยู่เท่าเดิม <laughs> ก็ทอดแบบเขาบอกว่าเวลาทอดไข่แบบใส่น้ำมันให้ทอดแบบไฟไม่ต้องบางคนบอกว่าให้ทอดไฟแรงน้ำมันจะเวลายิ่งทอดไฟแรงมันอมหมดเลยนะใช่ป่ะแต่พอทอดแบบเนี้ยไข่กลับไม่อมน้ำมันเว้ยน้ำมันเท่าเดิม เอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับ นี่เอานี่มาเอานี่มาชี้ว่าเด็กไอ้นี่มันเป็นเด็กเส้น อ่ะชิมพูดเยอะพูดมากครับแต่ก็เป็นสไตล์เรานะสบายสบายสไตล์เรา มันจะไม่ดังได้ไงดูดิรถวิ่งผ่านหน้าบ้านเรา เห็นไหมอุ้ยชัดเหมือนกันนะเนี่ย รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ตอนคืนนี่รู้เรื่องอ่ะ แต่ก็ชินแล้วอะโบก็นอนเนาะแต่เมื่อคืนโบไม่ค่อยหลับเนี่ยให้ดูฟ้าว แต่ได้รู้ไง
ได้แบบ
ใดๆคือข้าวแม่อร่อยแล้วก็ น้ำมันหมูโคตรดีอ่ะ พริกโรยเลยนะพริกป่นแล้วถ้าเป็นพริกตำเองนะพริกแห้งเราคั่วเองนะหอม กินไข่เจียวยังไงวะให้มีความรู้สึกเหมือนเรากินไข่เจียวแบบ เมื่อก่อนอะ ไข่เจียวอะ มันจะมีน้ำมันอยู่ในอวยใช่ป่ะแม่เขาจะเจียวกากหมูอะเอากากหมูใส่ในไข่โอ้โหโคตรอร่อยเลยไข่เจียวเราก็ได้เคี้ยวกากหมูกรอบๆอ่ะ โคตรอร่อย เดี๋ยวโบชิมเดี๋ยวขออีกคำก็ <laughs> อร่อยวะ มาเพื่อนมาทานด้วยกัน อมจำปุรุมยาวอมยามาจำปุกิริมิธินกังนางวังเอกวิติประสิทธิเตให้เพื่อนๆประสิทธิเมตัวเองขอโทษทีคำแรกไม่ได้สวดแล้วอุ๊ย ไม่ให้คะแนนตัวเองก่อน จิ้มนะครับ นี่คุณโบ บอกแล้วอย่าเล่นท่ายากท่ายากหัวเข่าเปิดหมดเนาะ เข้าโค้งแบบลอสซี่ ว่าจะเล่าให้ฟังคือโบแบบกระเป๋ามันจะหลุดไงมันก็เลยปุ๊บหันไปจับเป็นสัญชาตญาณอะนะ เทข้างไปเลย เนี่ยไข่นิ่มนะ
อืมกินน้ำมันหมู
เป็นไง เห็นไหมไข่ทอดน้ำไข่ต้องเจียวน้ำมันหมูจะหอม อร่อยไหม ข้าวแม่ดีเนาะ
นี่ขนาดข้าวไม่ได้อุ่น
ข้าวไม่ได้อุ่นข้าวแบบคดมาแห้งๆเลย
เมื่อวาน
อร่อยเนาะนี่ข้าวเมื่อวานเหรอ
ข้าวก็หุงเมื่อวาน
อร่อยเนาะ
แม่น่าจะอุ่นลองซื้อรอบนึง หม้อแม่เขาดี
เหรอหม้อแม่เขาเดียว
แสดงว่าหม้อยังไม่ได้
มันไฟมันจะช็อตเฉยๆแต่หม้อมันยังอุ่นอะไรดีอยู่มั้ง
อิ่มไหม
แต่มันก็
ไม่ถ้าหม้อไม่เคยบูดมันจะไม่บูด
อร่อยไหม กี่คะแนน
สิบ
ได้กินเตาถ่านปะ มันจะมีกลิ่นแบบที่มันไม่เหมือนไข่เจียวที่อื่นอ่ะเนาะเดี๋ยวไว้เรามาทำเปิดร้านดีกว่าทำให้กินไข่เจียวเตาถ่านพวกกะเพราเตาถ่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดู นี่เขาก็ยังมุ่งมั่นนะเขาป้อนลูกเนาะ
อืม
ในก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานซื้อมาให้ยูโรเขาไม่กิน หรือว่าเสียดายลูกชิ้นน่ะต่อก็ไม่กินเนื้อแต่โบก็ยังพอกินได้นะให้โบกินลูกชิ้นเนื้อไปมากินนี่
อิ่มอิ่ม
อิ่มโบอิ่มนะเอาอีกไหม
อิ่ม
นี่เมื่อกี้ไข่สองแบบแน่นๆเมื่อกี้นะได้ดูคลิปแรกก็จะรู้อะไปแล้วครับ
คุณกินน้ำไหม
เฮ้ย ต่อพาไปดูห้องข้างบนต่อสัญญาไว้แล้ว
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น
ต่อพาสัญญาไว้แล้ว
ตรงนู้นเลยเดินมาตรงนู้น
เอาพริกลงไปนี่ โบไม่เอาใช่ไหม เฮ้ยทำอะไรวะดูดิซื้อบันไดมาให้แม่ขึ้น <laughs> ขึ้นต้นไม้เนี่ยวางไว้โอ้ อุตส่าห์ผ่อนนะแม่นะ <laughs> 3,000 เท่าไหร่นะโบ 3,000 กว่าบาทเลยป่ะ แพงอยู่ไม่หรอกมันเอาเข้าไปในสวนยากแต่มันเอาไปใช้ขึ้นอะไรได้อยู่มันต้องมีรถกระบะเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ค่อยปีนสูงๆแต่ได้ใช้อยู่หรอก พูดเยอะก็คอแห้งอีก บ้านมันมืดๆนะไม่ได้เปิดไฟไม่ใช่ไม่เปิดไฟหรอก ฟิวมันขาดเลยแล้วไม่รู้อยู่ดีมันตัดไปปั๊บแต่มันไม่ค่อยร้อนมากก็อยู่ได้แต่เหงื่อมันเริ่มแตกแล้ว เอาใส่ถุงเดี๋ยวป้าเอาใส่ถุงเก่าก็ได้นะเดี๋ยวไปมัดเอาไว้ข้างหน้าเนาะเดี๋ยวป้าจัดการเองเอาน้ำใส่ไว้ ป้ายังล้างไม่เสร็จเลยนะจะอยากจะทำให้มันดีๆตรงนั้นให้มันสะอาดสะอาด ไหนลองผัดไก่แม่หน่อยเมื่อเช้าแม่นั่งผัดอยู่ ได้ยินเสียงแต่เช้าเลย ผัดไก่ ไม่รู้ไก่บ้านหรือเปล่า เนี่ยตอนกินข้าวอุ้ยกลิ่นหอม แม่ตำเห็นพริกคาคกอยู่พริกแห้ง
ถ้ามีน้ำปลาพริกพริกขี้หนูน้ำปลาพริกอะดี
ไปของใคร
นะราด
ของใครอะเหรออ๋อ ไก่บ้าน จังหวะดีเนาะโคตรโดนกระดูกพอดีเลยกู นี่แหละรสชาติแม่ถ้ามีน้ำปลาพริกดีโบมกินเค็ม
แต่จะหมดแล้วมึงทำไปหรอ
ข้าวแม่อร่อยที่สุด ไม่รู้กลับมาเขาจะทำก๋วยจั๊บเปล่าถ้าทำเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ไปไหม
ถ้าเลยไก่แบบนี้ไก่บ้าน
กินให้หมด
นี่ไงพริกที่ต่อบอก ตำเอง ดูเนี่ยตำเองก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใบกระท้อนนะ หอมๆแบบคั่วๆอีกตามต่างจังหวัดแบบนี้ แต่ต่อว่าโอเคแล้วรสชาติโอเคแล้วโบจะกินเค็มกว่าต่อ ไปคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างบน หน้าดูแก่นะกลับบ้านแล้วหน้ากูเหมือนแม่นะ <laughs> เหมือนแม่ดีแล้วผู้ชายแม่อาภัพ ไป เอาลืมไส้กรอก วู้เม็ดไม่ไหม้ด้วย นี่เช็ดหน่อยซับหน่อย ถ้าไม่ชอบน้ำมัน ถูกข้าง ยังไม่ได้ใช้กระดาษโบบอกไม่ไหวแล้วท้องเหมือนท้องลูกคนที่สองของเราอะ ไป โหเลือกตั้ง ตอนก่อนจะเลือกเนี่ยหาเสียงมันดังเลยพอเลือกแล้วทำให้ได้เหมือนที่พูดนะ ชีส โอ้โหชีสเยิ้มๆเขาดีโอ้ลืมดม ข้าวแม่เลยจริงหรอ ไม่รู้แม่จะข้าวอะไร ไปดูเขาบอกกัน บอกว่าแม่ใช้ข้าวอะไร บอกว่าแม่ใช้ข้าวอะไร
เนี่ย เราคือใคร
ข้าวคนละครึ่ง เนี่ยไม่รู้อันไหน ข้าวหอมมะลิ3 ดอก ผัดบิเตดนี่ข้าวเบญจรงค์ป่ะ ข้าวเบญจรงค์ไม่รู้อันไหนน่าจะเป็นห่อนี้ป่ะ โอ้ยหยุดกินไม่ได้ว่ะน้ำแบบน้ำปลานี่หน่อยดีกว่าน้ำปลาเดี๋ยวนี้แม่กินน้ำปลาตอนหอยนางรมอ่ะ 100% เนี่ย บอยป่ะ ป่ะไข่ป่ะ ไม่ไหวแล้วไส้กรอกไส้กรอกอร่อยอ่ะสักคำ
เราจะกินยา
อ่ะยาอะไรอ่ะ
แก้ปวด
อยากคุมกำเนิดลูกเราอ่ะ แม่ละ ถ้ากินยาเซ็กซี่จังวะดูเสื้อเนี่ย
อืม
ไง หอมตาผ่านปะ
พออันนี้มันมีแบบอันนี้ขึ้นมาชีละลาย
เออชีสละลายอร่อยไหมเอาไหม แล้วโมไส้กรอกเปล่าไม่ เอาชอบ อร่อยนะ เมื่อกี้มันไฟมันเหลือไงก็เลยเอาไส้กรอกมาใส่ทิ้งไว้ไม่ไหม้ด้วยนะ ไม่ได้ให้มันกินเลยอดกินเลยกู นี่ไส้กรอก ยี่ห้อนี้ ซื้อจากตลาดมาไม่รู้เท่าไหร่ ใส่ไปได้นะ2 อัน 3 อันใช่ไหม จะได้เห็นข้างบนไหมใช่ไหม เสียดายไฟ เดี๋ยวต้องแกะพลาสติกออกก่อน นี่อันนี้เราบ้างหน่อยนะโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้ว เฮ้ยยังมีความร้อนอยู่เอาลงไป บ้างหน่อยนี่บ้าง ทิ้งไว้ทิ้งไว้ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องข้างบน โทษทีชน ดูดิน้ำมันยังเหลือเท่าเดิมเลยไม่ได้ใส่เพิ่มเลย เนี่ยแม่ซื้อน้ำยามาอยู่เนี่ยน้ำยากำจัดปลวก โอ้ยมึงกินบ้านกูเหรอเดี๋ยวมึงโดน ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าไอ้รถที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมาในซอยแล้วไอ้รถปลวกอ่ะแม่งมีไว้ทำอะไรวะเข้าใจแล้วเราเข้าใจวันนี้แล้ว รู้แล้วเราเข้าใจวันนี้แล้วว่าคงคิดว่ามันคงไม่กินอะไรเงี้ยแต่เรามันเป็นบ้านไม้เห็นปะนี่บ้านข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้เดี๋ยวพาไปดู ขออีกคำ โอ้ยเหนื่อย
น้ำโมอยากปิด
ใส่ปลานิดนึง เพิ่มพริกไงแล้วก็ใส่ปลานิดนึง เยี่ยมเลยโบ น้ำปลาแม่ก็อร่อยอ่ะ น้ำปลาแท้ มันจะไม่เค็มอย่างเดียวมันจะแบบมีรสชาติหวานมีอะไรด้วย เนี่ยน้ำปลาแบบนี้แม่บอกว่าให้เอาไปกินกับข้าวห้ามไปใส่กับข้าว ให้ไม่ใช่ห้ามมาใส่เวลาทำกับข้าวไงเนี่ยแบบเนี้ยอร่อยนะเยี่ยม ไอ้หนูไอ้เนี่ยกระโดดแล้วตกมาทำไงไอ้หนู ตัวก็อ้วนกลมปุกปุยเนี่ย ย่าไม่อยู่ในที่นอนย่าเขาน่ะ ย่าใคร ย่าบนย่าบน สีที่สุดวิ่ง ขอโทษจริงนะเพื่อนนะมันหยุดกินไม่ได้จริง <laughs> ถือกินกันเป็นร้อยอ่ะ มัน อยากให้เพื่อนๆลองดูนะไข่เจียวลองใช้น้ำมันหมูอ่ะเจียวต้องเอามาเจียวเอง หน่อยแม่ชอบใส่อวยอ่ะ เคยได้ยินใช่ไหมล่ะคำว่าหมูในอวยอีอีอีเนี่ยเวลา อากาศเย็นเขาจะจับเป็นไข่แบบเนี้ย แล้วพอเอามาใส่ในกระทะปุ๊บ มันก็จะเขาก็จะ คลายตัวแบบเนี้ย และมาดูหน่อยกลัวไม่ไหม้หรอก ไอ้หนูอย่าเล่นประตูเดี๋ยวเดินไป ป้าพาไปดูข้างบน ไป ล่าสุดเรามาบ้านทีไรเราก็ชอบพาเดินดูข้างบนตลอดนะ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ธรรมดา ป่าข้างบนแม่อยู่แต่ข้างล่างแล้วอ่ะ ดูมีอะไรเสียหายบ้างไม้มันเห็นไหมมันปิ้นอย่างนี้อยู่นะไม้มันแตกลั่นนะ เป็นไม้สักผสมไม้ยาง นี่ให้ดู ฝั่งนี้ หลุด ดูห้องฝั่งนี้ดีกว่า ฟึบห้องเราเอง นี่ แม่บอกให้ปีนขึ้นไปดูข้างบน จริงมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย เพราะฝั่งนี้มันเป็นไม้อัดไงเนี่ยห้องเป็นไม้อัด ที่ห้องเราเป็นแบบนี้เลย ตู้ดีอยู่เลย ตู้ไม้ไม่กิน มันกินข้างบนนี่ใช่ไหม โอ้นี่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  โอ้ย สยองว่ะ ให้โอกาสพวกมึงนะให้ไปนะ ก่อนพาสาวมาซ่อนไว้นี่แม่ไม่รู้อะ นี่สมัยก่อนมีรูปเต็มไปหมดเลยเคียวกงเคียวโกะแม่ดึงออกหมดแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่รูปแต้วแล้วเนี่ยนี่รูปแต้ว นู่นไม่อยู่เราไม่อยู่พอเราไปอยู่กรุงเทพห้องเราก็ไปนี่ยังมีอันนี้ติดอยู่เลยนะขี้หมา ขี้หมาที่เอาไว้แปะรูป นี่ มันก็พังไปแผบเดียวไม้ยังโอเคอยู่ ก็เนี่ยจริงๆมันเป็นไม้แบบนี้ไงเนี่ย มันเป็นไม้อัดแบบเนี้ยจริงๆฝั่งเนี้ยใครเคยจำได้ จริงๆเขาบุแค่ไม้อัดก็ได้แล้วนะ ปิดไว้เหมือนเดิมเราก็เข้ามาห้องเราเหมือนเดิมได้ แต่แม่เขาบอกว่าจะรื้อห้องต่อแล้ว ไม้ดี แต่ถ้ารื้อตรงนี้ออกมันก็จะกว้างเนาะเนี่ยก็จะกว้างก็จะเป็นมุมแบบนี้เนาะมีมุม ใครมาบ้านก็มานอนได้ ดูห้องแม่ดีกว่าห้องแม่ยังไม่เป็นไรเลย นี่ห้องแต้ว ห้องแต้วนี่เจ้าของห้องรอรับอยู่นี่ ว่าไงเนาะ นอนแผ่หลาเลยนะ เนี่ยนก พระราชินี 9,000 ปี กับพ่อรอเก้าของเรา นี่ดูดิเนี่ยดูมันทำเลย เนี่ย ใครบอกว่านกไม่เป็นปัญหาเลย นี่ เห็นไหมฮะ ฮะ นี่ดู จริงๆทำไม่ยากเนี่ยไม้มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็กินเนี่ยมันเป็นไม้แผ่นแบบเนี้ย เนี่ยความหนาแค่นี้เอง นะเนี่ยไม้หนาแค่เนี้ย เนี่ยมันก็เคยกินผุไปนะจริงๆเราซื้อมาทำก็ได้นะไม่ยากหรอก แม่ไม่ทำนี่แต่ประตูห้องแต้วสวยว่ะ นี่เราเปิดออกไปเนี่ย เราก็เจอ ถนนเจออะไรเนี่ย แม่เขาอันนี้มาพันไว้ เนี่ยออกไปข้างนอกมีระเบียงนะนั่งเล่นได้เนี่ย ฮะ ฮะ เจ๋งนะจริงแล้วดูดิ ห้องแต้ว เนี่ยเจ้าของห้องเขานั่งแผ่หลาอยู่ มันเป็นไม้หลุดไปแผ่นหนึ่งนี่ จากห้องแต้วเขาไม่ค่อยพังเท่าไหร่ เนี่ยก็ไม้เหมือนกันเนี่ยซื้อมาก็ได้ห้องแต้วก็เป็นไม้อัดฝั่งหนึ่งเนาะแต่ห้องแม่ดิ ห้องแม่ ห้องแม่ก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นไม้อัดเหมือนกัน แต่ห้องแม่สวย เอาว่าไงแต้ว อยู่ตรงห้องเลยนะแต้วนะแม่ไม่ค่อยรักเลยเนาะมีรูปทุกห้องเลยไม่มีรูปเราเลยอะ <laughs> นี่ออกไปอย่างงี้ แม่คลองไว้ มีเหมือนกันเนี่ย โอ้โหออกไม่ได้ แม่พันไว้อย่างตึงอะนี่ ถนนหน้าบ้านอ่ะไปประมาณนี้ เมื่อก่อนแม่ก็นอนแม่ไม่ก็เดินนะแม่ขาไม่ค่อยดีเขาไม่ค่อยอยากขึ้นมานอนข้างบนนะ แต่ตอนคืนโคตรเย็นเลยนะ บาย นี่ห้องแม่นอนได้ยังปิดแค่ปิดประตูก็ไม่มีอะไร ไปเอาไปแล้วพี่ป้า ห้องมันจะต้องติดตรงนี้นะ ห้องเราก็ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแล้ว แค่เอาอันนี้มาบุก็ได้ อ่ะโอเค ไปดูนี้หน่อย มากันกลับมาโดนอันนี้หนีบ ห้องน้ำข้างบนเสียเดี๋ยวต้องซ่อมอีกนี่ โอ้ยไม้ผุได้ยินเสียงปะ เหยียบอะไรวะเมื่อกี้ ห้องน้ำนี่เต็มเมื่อก่อนเราเข้ามาตรงห้องน้ำเนี่ยข้างบนของเรา ส้วมเสียต้องเปลี่ยนเลย สบายเนี่ยนั่งข้างบนดูวิวเนี่ยเห็นไหมเราเวลาเข้าห้องน้ำเราชอบเปิดวิวเงี้ยดูบ้านข้างๆเลย นี่ เมื่อก่อนเพื่อนมากินหมูกระทะกันเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเลยขัดหน่อยนะเป็นเหมือนลานอเนกประสงค์นะ เฮ้ยยูโรว่ะยูโรไม่ยอมกลับบ้านไปนอนแกว่งเปอยู่นั่นนะ ยูโร ไม่กลับบ้านกับช่องบ้านตัวเองมีไม่อยู่อ่ะ ตามวัยของเด็กอ่ะ เนี่ย ไม้มันผุตรงนี้ไหม ก็เดินขัด เนี่ยตากผ้าทำอะไรได้หมดตรงนี้ เดินมาถึงหน้าบ้าน ไม้มันเก่าอะ จริงๆหาสีหาอะไรมาทาก็ได้นะการปงกันปวก หน้าบ้านอันนี้ห้องแม่ห้องแต้ว แม่จะขายบ้านนะ แต่บอกเก็บไปเถอะแม่เนาะให้เรามีที่เวลาเรากลับมาต่างจังหวัดก็ยังมี มันเป็นแบบ พื้นมันแตกต้องทำใหม่เป็นปูนแบบเนี้ยเมื่อก่อนตากผ้าน้ำก็ไหลลงไปเงี้ย เราตากผ้าพังหมดแล้ว ดูบ้านข้างสร้างสวยนะ ขอขายปุ๋ยไปประมาณนี้ไปเจอกัน เราก็ไปอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่ ไปไปมามานะ ตั้งแต่20 ปีแล้วตอนนี้41ตอนนั้นไปอยู่กรุงเทพตอน19มั้งเพราะว่ากลับไปเรียนมหาลัยไงไปไปมามาแล้วมาเรียนปวชที่นี่ อ่ะโอเคครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวที่เต็มด้วย จริงๆเมื่อก่อนบ้านเราแถวนี้ใหญ่ใหญ่สบายมันกี่ปีแล้วล่ะ20-30 ปีแล้วตั้งแต่สร้างตั้งแต่15แม่สร้างแต่15แล้วมั้งอายุ15ตอนนี้ต่อ41อ่ะ ปีนี้42อ่ะมันปีใหม่นะ ไปแล้วพาทัวร์บ้านเฉยๆมีแล้ว แต่ว่าซ่อมบ้านซ่อมบ้าน เจอกัน เออว่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเบเกอร์หรอวะ กินข้าวต่ออะไรลูก เอาอะไรลูก ครับปลาขึ้นลงมาแล้วไงลูก ก็ไปเรียนจนกลับมาบ้าน <laughs> จนได้เมียเนี่ยได้ลูกไม่คิดว่าจะมีลูกเหมือนกันนะ ไปดูเบเกอร์ทีวะ ไม่รู้ว่าอะไรมันตัดไฟดับ ก่อนมันขึ้นมาถูบ้านตลอด เฮ้ย มันปักเนี่ย สะพานไฟไม่รู้ว่าอะไรมันขาดวะ ไฟไม่ติด เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนี่วะ ดู ไม่เคยแกะนะใช่ไหม อุ้ยไข่อะไรเนี่ย ไข่จิ้งจกแบบนึง เฮ้ยอะไรวะทำไมตอนเอาออกง่ายจังวะใส่ยากไงวะแป๊บนึงนะ วางโทรศัพท์แป๊บนึง วางเอากับพื้นแป๊บนึงทำก่อน เวรกรรมใส่ไม่ได้วะเดี๋ยวรอช่างเขามาทำเลย โอ้ยเราช่างยนต์ไม่ใช่ช่างไฟฟ้าเดี๋ยวไฟดูดเอานะกลัวไม่มีใครอยู่ข้างบนนี่แบบเดี๋ยวเป็นผีเฝ้าบ้านอีกไป เดี๋ยวเจอกัน ไฟติดเมื่อไหร่มันเหงื่อแตก กินข้าวเหรอ ไอ้บ้าไส้กรอกยังไม่สุกอยู่วะ <laughs> มันชอบเลยน้ำมันเหลือเท่าเดิมตลอดเวลา ครับเจอกัน พาทัวร์บ้านคลิปพาทัวร์บ้านพาทำกับข้าว